ประเพณีการแห่ผ้าขึ้นธาตุ หรือที่คนพื้นเมืองเรียกว่าการแห่ผ้าพระบฏขึ้นธาตุนั้น ถือกำเนิดขึ้นในครั้งแรก สมัยพญาศรีธรรมโศกราชจันทรภานุ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งตามพรลิง หรือนครศรีธรรมราชในอดีต กล่าวคือหลังจากพระองค์ ทรงบูรณะพระเจดีย์ ทรงลังกาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ก็ได้ทรงดำริที่จะประกอบพิธี วิสาขสมโภชพระบรมธาตุขึ้น ก่อนหน้าพิธีจะเริ่มต้นไม่กี่วัน ชาวบ้าน ได้พบพระบท หรือพระบท ซึ่งเป็นผ้าแถบผืนหนึ่ง มีลายเขียนเป็นรูปเรื่องราวพุทธประวัติ ถูกคลื่นซัดมาขึ้นฝั่ง ที่ชายหาดปากพนัง ชาวบ้าน จึงได้นำขึ้นทูลเกล้าถวาย พญาศรีธรรมโศกราชจันทรภานุ ต่อมาพระองค์ได้ให้เจ้าพนักงาน ซัก ทำความสะอาด จนปรากฏเป็นรูปลวดลายเด่นชัดสวยงาม และประกาศตามหาเจ้าของ ปรากฏว่า ผ้าบทผืนนั้น เป็นของพุทธศาสนิกชนกลุ่มหนึ่ง จากเมืองอินทรปัตแถบลุ่มแม่น้ำโขงที่ตั้งใจ จะอัญเชิญลงเรือนำไปสักการะ เป็นพุทธบูชาพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วที่เมืองลังกา แต่เรือมาถูกมรสุมอับปางลงเสียก่อน พระศรีธรรมโศกราชจันทรภานุ จึงทรงสดับข่าวนั้น แล้วจึงโปรดให้พุทธศาสนิกชนชาวเมือง จัดเครื่องประโคมแห่แหน ขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุ และได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และพุทธศาสนิกชน สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน การประกอบพิธีแห่ผ้าขึ้นธาตุในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมาก ผ้าที่ใช้ห่มพระธาตุในปัจจุบันเป็นผ้าขาว ผ้าเหลือง หรือผ้าแดงตามแจจะชอบ ไม่มีการใช้ผ้าบทที่เขียนเป็นรูปพุทธประวัติอย่างในอดีตอีกต่อไป และการเรียกชื่อประเพณีก็ค่อยๆละคำว่าพระบทไป จนในที่สุด ก็คงเหลือเพียงการแห่ผ้าขึ้นธาตุ เมื่อถึงช่วงเทศกาล พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ ก็จะหลั่งไหลมายังวัดพระบรมธาตุ และร่วมกันนำผ้าที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แห่แหนไปตามถนนเป็นขบวน โดยจะช่วยกันจับชายผ้า หรือเทินผืนผ้าไป บ้างก็มีเครื่องประโคมแห่ร่ายรำนำขบวน แล้วทยอยนำผ้าขึ้นไปห่ม โอบองค์พระบรมธาตุ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ไม่ขาดสาย และวันนี้ องค์พระธาตุเมืองนครศรีธรรมราช ก็ยังคงตั้งเด่นเป็นสง่า รัศมีปลีธาตุสีทองเปล่งประกายเหลืองอารามภายใต้แสงตะวัน คล้ายสัญลักษณ์ที่บ่งบอก ถึงจิตวิญญาณของชาวใต้ทั้งมวล ที่ตั้งมั่นอยู่ ในพระธรรมคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป